เดี๋ยวตามมาแม่เดี๋ยวตามมาตามไปทำงานก่อนตามไปเชือดหมู
เดินตามไปลูกพระสามรูปครับพระพุทธสกุณังพระธรรมสกุณังพระสังฆังรักษา ที่เทวดาจะปกป้องแหลมทองไทย ย้ายสู่รังไหนปราศจากไฟฟ้าชัยสัญลักษณ์สู่ปราศจากเสนียดจังไรสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยหลวงปู่ผมให้สุขไกลรัศมี เคราะห์และโศกโรคและภัยหาไม่ลงในไฟแหลมทองไทยเราเชิญ พี่น้องเราได้เห็นครับ เชิญหลวงปู่ จุดเทียนชัยเลย
จาก
เอา
ขอ
ที่นำเทียนชัยมา
เคารพมาคุณ บิดอนมารดา
ที่นำเลย แต่ละปีทำไม่เหมือนกันท่าน
ที่ได้เลี้ยงดู
จุดก่อนแล้วเจิม
อุ้มชู ลูกมา
เอาสิลูก
จนโต ใหญ่
ของเก่าก็ใช้ได้ลูก สาธุตั้งจิตจะได้มั่นนะลูกส่งไปที่หลวงปู่สามลูกพระพุทธพระธรรม พระสุขุนังนะขาที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบส่งไปที่หลวงปู่ลูกจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดมารผจญ ที่ท่านจุดเทียนชัยและเจิมในชัย
จาก
แต่ละปีไม่เหมือนกัน
ขอ เคารพมาคุณ
ไหนกำนันอยู่ไหนลูกกองปราบ
พระรัตนตรัย
กำนันอยู่ไหน
ที่ได้คุ้มครอง
กองปราบ
ปวงชาวไทย
และ สิบกว่าไม่เดิม จุดอาณาจักรเทียนชัย
ให้ลม เย็น
จุดทางโน้นลูกจุดทางโน้น จุดทางโน้นลูกอ้อมทางโน้นอ้อม องค์ตายหาหมดเลยเหรียญทองไทย แล้วพระสามลูกหญิงกองปราบไอ้เลิงอยู่ไหน
โยโย่
ลูกหญิงกองปราบจุดเทียนนำ
จะ ขอเคารพ
มันถึงพุทธกาลลูก
คุณ
ลูกอย่ามาปากเข้าไปในลูกจุดธูปจุดเทียนน่ะ
เทพเท
แม่ไปโน่นแม่ไปโน่น
ว
ให้สามมนุษย์
แม่ไปตรงลุง
า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ต้อยแม่ไปโน่น
ที่ท่านเสด็จ
พ่อ เอาแม่ไป
แล้วลง
ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น
มา
จุดธูปสิลูก
รอรอรอ
ช่วยคุ้มภัย
แกก็จุดเทียนนะ บารมีไม่เหมือนกัน บารเวณนั้นไม่เหมือนกันหรอกท่าน ผมขอโทษท่านก็ไม่ได้ตั้งหลัก สังฆบูชา บูชาธรรมบูชา สินธิอุณาบูชาทุกองค์เทพทั้งหลายล่ะ ไม่เหนือพุทธเจ้าอัตไทยเวเล่าสาวกของพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกรักขอพรอะไรก็ขอและจิตขอและมิตรก็ขอและใจ หลวงปู่จะเจิมและจุดเทียน จุดธูปสิลูกปากของทุกอย่างน่ะ พอให้จุดธูป พี่ไกวอยู่ไหน ไอ้แสบ ไอ้โต จุดธูปมาให้ปากกัน ปากชั่วนั้นไม่ได้ปากด้วยขันห้าปากด้วยคนเราเส้นไหว จุดสิลูก
นะโม ตัสสะ
วินี้กึ่งพุทธกาลลูก
ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา
ผ้าได้หรือยังพี่ชาย
สัม พุทธัสสะ
ผ้า
นะโมตัสสะ
ปูใบสีอ่ะ
ภะคะ วะโต
ไว้ของเก่าก็ใช้ได
อะ
้
ระหะโต สัมมา
กึ่งพุทธกาลหรอก
สัม พุทธัสสะ นะโม
นิมนต์สลับหน่อยได้ไหมท่าน
ตัสสะภะคะวะโต
องค์กลางอยู่องค์แรก
อะ
นิมนต์หน่อยครับ
ระหะโต
องค์กลางอยู่องค์แรก
สัม มาสัม
ไม่อาบัติ
พุท
ผมนิมนต์กึ่งพุทธกาล
ธัสสะ นะโม สิบนิ้วข้าพระเจ้า จะขอน้อม คือเนื้อระหว่างค
องค์กิลางอยู่
ว
เศรษฐี
ประนม กราบโก มนมัสการข้า
หนึ่งบอกท่านด้วย
พระเจ้าจะไหวพระศรีรัตนตรัย โมลีโลก อุบัติ อยู่ในโอ คะทั้งสามภพไม่เทียบเปรียบปา
พี่ชาย
น คบถึงสองตัสสะพระคะ
กำนัน ไอ้ พ่อป่าพ่อหน่อยอยู่ในป่ากำลังรับขวัญมา
วะโต แห่งพระองค์ทรงเครื่องสิกขาเพ
ไอ้เลิง 5 บาท 10 บาทก็ติดมาลูก
ศ ข้า พระเจ้าจะขอยอกรขึ้นเนื้อเกศ
ใครจะร่วมกับพ่อทำบุญ
ต่างประทุมเม
เลิง 20 บาท 10 บาทก็ทำได้
ธ ประทุ
ใครจะร่วมกับพ่อโมทนา
ม ทอง
ติดพ่อป่า พ่อจะรับขวัญลูกอยู่ในป่ากัน
เนตรของ ข้าพเจ้าทั้งสองต่างประทีปแก้ว
ฮะ ปากที่ลูกปากของที่ไหว้เป็น
ตัด สะ อะระหังโต
แล้วมือมีคนเดียวนะ
แห่งพระองค์
ไอ้โตไปไหน
ต้องหักแล้วซึ่งกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะท่านตรัสรู้ในธรรมด้วยพระองค์เอ
สาธุพุทธังรัตนานังธรรมังรักษาสังฆังบูชาบูชาทุกครูบาอาจารย์มาสิทธิ
ง ทรงพระปัญญาเล็งสัตว์ พระพันโยเป็นบรมคร
พุทธาเนรมิตสิทธิที่วันทา
ูผู้หลัก โล ก
ข้าพเจ้าขอนิมนต์หลวงปู่นะ
หวัง ว่าจะพาสัตว์ทั้งหลา
กาปู่มนูกับผู้ใหญ่วัดมะขามเท่า
ยให้ผ่าน
กาทุนเล่าทุกที่กลางรัศมีทุกทิศ
จากกรุงโล กโอ คะ สงสารมาปานหัก สุสารปจักอันประกอบไปด้วยกรรมและโก
ช่วยกันเนี่ย แล้วคุณพ่ออยู่ไหนอะไม่มาช่วยให้มาคล้องตอกมาปักธูป
ง ไม่ยอมให้สัตว์นั้นเวียนวง อยู่ในภพทั้งสามจึงได้ทรงพระนามชื่อว่า อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ดับโทโสโมโหหายโลภะละลายในทางบาป ทรงอิสระภา
ไอ้กบเทนชัยด้วยนะ
พ อันเรื่องพระเดชทรงสิกขาเพศ
ที่ไปเสีย
เป็นที่โน
มันไม่ปู แต่ละปีไม่เหมือนกันหรอกท่าน
ลก ยอมเปื้องปลดตัดกิเลสพระองค์เล็งเห็นเหตุแล้วหลบหนีสังร
ไอ้บ้ากตีอยู่ไหนบ้ากตีอะ ได้เข้าป่าเดี๋ยวเรียกเข้าป่าออกจากป่าทันที
วมอินทรี ย์ มัธยาเป็นอมนิกรทรงสิ้นสังว รอันด
จบลูกเทีนี่
ทรง บารมีปัญญามาน
ให้หลวงปู่
ดังพระขัน
เดี๋ยวก่อนลูกชิ้นหมกปาก
เพชร เด็ดบ่วงมารมาแผ่วพานด้วยพระจอมแก้ว
พ่อพักก่อนลูก
ช้อนขึ้นแล้วพระปัญญาญาณเล็งเห็นอาการ12ส่วน เป็นเหล่าล้วนเครื่องอสุภสา ทานันที่ว่าจะเป็นแก่นสารนั้นหาไม่ได้ ย่อมจะมีเวรภัยมาบีทามีแต่ความชรามรณาไม่แจ้ง
สาธุชาวัน
ให้นายแน
ทาการ
งในทางครวาสอย่างเด็ดขาด
พุทธไหว้บูชา เมตตาอกรุณาธรรมนาทุเรเนง
โย พุทโธ
สมาธิมั่นศีลนั้นทุก
อันว่า ภาษา เพชรพุทธองค์ผู้ทรงพระนามสี่ประการคุณนามเบื้องต้นเป็นประธานคืออรหัง
ใส่ ไปเสียผมไม่ได้เลย
สัมมาสัมพุทโธ พระองค์ทรงสถิตยังรัตนบัลลังก์อันวิจิตรก็บังเกิดด้วยบุญญาฤทธิ์
พ่อแม่จุกด้วยพ่อ
บารมี
ต้อยแม่จุกแม่จุก
วาระโพ ธิขันเล
แม่
ใต้ดวงไม้พระศรีมหาโพธิ์พฤกษามงคล มาลังสะเสนังยังพยมารกับพวกคนให้พินาศนายนี้
แค่ 7 ลัง 7 ลัง
สำรวมอินทรีย์ของพระองค์
ลูกจะเยี่ยว
ตั้งปัมมะมานิพุทธังข้าพเจ้าจะน้อมเสียนสิ่งโร
ฮะ
ไหว้บ
ปัดมานี่มาท่อนหลวงปู่
ูชาพร้อมทั้งหมด
หลวงปู่ดุลอยู่มาเท่าไหร่
ด้วยกายและวาจามโน
ฮะ
สุจริต ธัมโม อันว่า พระนโรคุ
ขอพ่อนะ
ตระเจ้าก็ประการสิบทั้งพระปริยัติเป็นปริโยสารเป็นอย่างยิ่ง
สองไม่มาลงมาสาม ถวายพระ
นิยานิกัสสะธรรมะ
มาเลกู เอาบเรงมาเต็มๆอ่ะ
และจะนำชายหญิง ให้มีสุข
เราไว
ดับสังขารทุกข์ให้สิ้นโศกเข้าสู่พระศิวโมก นิพพานเมือง
เขาเข้าโรงไหนอะเข้าเรือ
โยสัง โฆคาพระเจ้าจะน้อมกายถวายบูชาพร้อมไปด้วยความสัจจา
มีได้ยัง
อันยึด
มะเร็ง
มั่น
3 ฟองมาไวๆ
แห่งพระสงฆ์ ผู้ทรง พรหมจรรย์จาริตธรรม
แล้วของชูกำลังอ่ะมีไหม
จงมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู กิจ ซึ่งองค์เทพได้ลงสู่ ร่างสิ่ง สถิตเกื้อหนุนจุนเจือช่วยเหลือมนุษย์ด้วยใจปราศจากลาคี มีแต่ความสุขบ
ตั้งจิตให้มั่นนะลูก
ริสุทธิ์อันผ่องแผ้ว
นี่ลูก เราเอาฝูงมนุษย์มาเป็นพระ
ประดุจดังประทีปแก้วส่อง
ไม่จะเสียกันทั้งหมดนะ
นำทางสิ่งใดที่เห็น
นี่จิตบริสุทธิ์ และใส
ว่าขัดฝาง
หากไม่แจ้งชัดนั้นไฟก็ไม่นิมนต์มา
ก็ให้อุตส่าห์ถากทาง
เข้าใจไหม
อย่างน่านิยมให้สมบูรณ์พูนอุดม
กูต้องเตะพามา
ประหนึ่งลมโพ
ได้หรือยัง
แก้วและโพ
ไอ้ขาว
ทองที่สอดส่องเสริมสร้าง
ไหนมะเร็ง
ด้วยเล็งเห็นความสว่างตามทางธรรมธิรคุณ
มะเร็ง
จึงยึดเหนี่ยวพระพุทธคุณ
3 ซอง
พระธรรมคุณพระสังฆคุณเป็นบันไดเดิน จงตั้งใจไม่ให้เหินห่างหายด้วยน้ำจิตก็ผ่องใส
พนมมือนะลูก
ศรัทธากล้า หวังจะช่วยเรา ชาวประชาด้วยความศรัทธา ด้วยบารมี ในครั้งนี้ เธอ ให้ลั่นของคุณสามทีพุทธใดใครเสียงดีโหร้องด้วย ช่วยอวยพระพรชัยปีพาททำเพลง ครอบจัก